สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับสถาบันไอเวิร์น เรื่อง หลักการบริหารคุณภาพการศึกษา โดยยึดข้อตกลงการพัฒนางานเป็นฐาน Performance Agreement Based Management ด้วยการใช้ดิจิทัลแพลตฟอร์ม โรงเรียนออนไลน์เป็นเครื่องมือ วันนี้การบริหารการศึกษาพร้อมแล้ว Back to School และ Focus on Classroom กับ A Teacher as a Key of Success ด้วยการบริหารสถานศึกษาโดยยึด พี เอ เป็นฐาน ฐานที่หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ฐานที่สอง ด้านการบริหารสถานศึกษา ฐานที่สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ฐานที่สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ฐานที่ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ จากภาพเราจะพบว่า ห้า ด้านการบริหารสถานศึกษาของผู้อำนวยการ โดยผู้อำนวยการคือเป้าหมายความสำเร็จ จะสำเร็จได้ต้องเน้นการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์และนวัตกรรม ด้วย หนึ่งโรงเรียน สองระบบ ที่เราใช้คลาวด์และแพลตฟอร์ม เป็นนวัตกรรมเสมือนทุกสรรพสิ่ง ที่ถูกออกแบบมาให้อยู่บนก้อนเมฆที่พร้อมจะเป็นส่วนหน้าของผู้อำนวยการ รองผู้อำนวยการ ครูและนักเรียน เราพร้อมหรือยังกับการมีแพลตฟอร์ม โรงเรียนออนไลน์ ครบวงจรเป็นของตนเอง